すまないが、
โทษทีนะ
私たちの研究状況について話したいことがあるのだが。
แบบว่าเรามาคุยกันหน่อยได้ไหม ได้อยู่แล้ว ไป
わ、私の部屋に行くとしよう。
งั้น งั้นก็ไปคุยกันที่ห้องฉันดีกว่า ได้เลย
お前にキスをしてやるつもりだ。
และตอนนี้ฉันคิดว่าฉันจูบนายดีกว่าไหม ป๊าบ <chuckles> เต็มเต็ม
私と科学。
นายชอบแบบไหนมากกว่ากันล่ะ
どちらが好きだ？
ระหว่างฉันกับวิทยาศาสตร์ ชอบ ชอบเธออยู่แล้ว
次は
ฮะ
触手と私、どちらが好きか質問するとしよう。
ถ้างั้นต่อไป ระหว่างฉัน กับหนวดเพนทัเคิลนั่นชอบอันไหนล่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาในห้องนั้นร่วมกัน ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าใช้ทำอะไร <chuckles> ไป ไปกันเถอะ เซีย
私は
ฉันน่ะไปไม่ได้
行けないのだ。本当は一緒に行きたいのだがな。
ฉันก็อยากไปอยู่นะ แต่ว่า โอ้โห สาวที่เราจีบมา
宇宙の法
เซีย ถามจริง
こんな風に
แต่ว่า
終止符を打つことはできない。
เราต้องหยุดสิ่งนี้ อะไร เดี๋ยว จับมือเธอ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป กำมือแน่นเลยอะ ไม่ปล่อยเลยอะเนี่ย มือเปียกอะ
もう行かなければ。
ฉันต้องไปแล้วล่ะ ขอเหอะ <chuckles> กดได้ทั้งวันน่ะ มา เดี๋ยวไลน์นี้น่าจะจบตอนประมาณหกโมงเช้านะทุกคน จะกดจับมือไว้อย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ จริงเหรอเนี่ย ต้องปล่อยจริงเหรอ มันอาจจะมีฉากจบที่ไม่ปล่อยมือใช่ไหม หรือเปล่า โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรคนสร้างเกม เกมจีบสาวที่ไหนมันดึงดราม่าแบบนี้
お前のために作ったゲームが無駄になってしまったな。
ฉันไม่ชอบเลยนะที่เกมมันจบลงแบบนี้
モレキュルウォリアーズツー。完璧な出来だったのだが
แบบว่า
残念だ。
มันมีตั้งหลายทางที่เราจะได้สนุกด้วยกัน
やめろ、やめてくれ。
หยุดเลยนะ อย่า
お前を驚かせて私を褒めたたえる栄誉を与えてやろうとしたのだが、
เล่นเกมที่ฉันสร้างมากับนายน่ะสนุกมากเลยนะ มันเป็นเกมที่เรา
まあ仕方ない。
ไว้เล่นด้วยกันน่ะ
もう少し
เพราะอย่างนั้นแล้วเซอร์ไพรส์ที่ฉันเตรียมไว้ก็คือเกม
話をしていたかったが。
まだだ、
ที่ฉันสร้างไว้เล่นกับนายไง
まだ終わってない。
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบ ไม่ <chuckles>
さよならだ。
ลาก่อนนะ เซีย ทะลุไปแล้ว ตัวเธอคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน
愛している。
ฉันชอบเธอนะ ฉันรักเธอมากเลย ตัวแตกไปแล้ว สาวที่เราจีบมาทั้งเกม ลาก่อน กลับมาเหอะ ขอร้อง ไม่งั้นแบบคืนนี้นอนอกหักเลยเนี่ย โอ้โห จบเลย เกมจบ <chuckles> อะไรวะเนี่ย จบแบบตึงเลยอะ
Five minutes later.
มาแล้ว จริงปะเนี่ย ไหนดู นี่ เตีย จำกันไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนเซีย อ้าว ตัดจบแบบละครไทย